I never wanted to come to this place, but my choices were limited.
เอา
บ่เห็นนะ มึงเห็นบักแหล่บ่ เออ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ไปตรงนั้น
I will ensure the Yagami name lives on.
ได้อยากได้แม่มึงพูด
มันเน็ตมันบ่ได้เลยนี่มัน ได้ฮอด ก็มีพัดลม
ได้
ตรงนี้คนเยอะตื่นตัวไว้
แม่มไปเลย ไอ้คนบอก
เออ ข้างล่างนี่
โดนเป็นโดน
หลัง
ได้ปืนแล้ว
โอ้ บ่มี บ่มีปืนเฮ้ย เอาปืนก่อนเอาปืนก่อน ใช่เลย เอาไปยังไปยิง โต้นะฮันน่ะ
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
เบิ่งนี่กูนี่นะ นั่นแล้ว
แต่วันแรก
ขอบคุณนะ
I will ensure the Yagami name lives on.
สุดเลยอ่ะ โอ้โห มันบ่ได้ทำกูมันค้างเนี่ยเลยฮะ
ไปที่คลังแสง
อย่างตาโคตรลักว่ะ
อ่า นี่นี่ใช่ ถูกช่องใช่
ของอยู่นี่
มันอยู่ใช่ไหม มันอยู่ใช่
วิ
บ่ได้
ไปตรงนั้น
ช่วยด้วย
คือจอ
ซุปเพื่ออะไร มามามา
เจ็บเจ็บ
ขอบคุณนะ
โอ้ย ช้า ว่า
ข้างอะไรนี่ฮะ
ชุบกันชุบกัน
ไม่ใช่เลย
ข้างหน้าข้างหน้า
มีอะไรมีอะไร กูเห็นกูได้เด้อ
ขอของหน่อย
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
ฮะ
ครับชุบกันลงมาใหม่แน่มึงว่า
ซุปก็ซุปเหรอ
ขอของหน่อย
นี่ตัว
เน็ตกูบ่ได้นี่นะมันค้างนี่นะ มีตู้วะ
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
หอแท้
เอ ดับเบิลยู เล่น เอ ดับเบิลยู เลย
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
หอนหอนรถเละรถเละ
พวกไปอยู่ไหน
เป็นลมนะฮะนี่
พบศัตรูแล้ว
รถตอบอยู่
มันลีชนะอีกวะ
กูกู
ตัวได้ที่ มันไล่ที่วะ
ไอ้ที่ตั้งกับบริคิวมาครับ
มันมันมันบวกกันหานี่นี่เข้ามาแล้วสามโลลังนี่ นี่นะบ้านนี่ ปืนอัพสามเด้ครับครับ เอาไปไหมน้องมาเลยนี่ เรียนบ่เหีย สามแม่แม่เอาเรียนเรียนเรียน
มา
ไม่มีโต๊ะมาเลยทั้งกูในชัว
เอาเพื่อนเอา เอา
ไม่ชอบก็ไม่ชัวกูไม่มีปืนนี่นะ บริมียามีมีกัน แต่นายไม่เกี่ยว
ไหน
กูนี่ช่องโบกู
ปืนยัง
ไปเถอะยังวะ โอ้จับขาหมดเลยฮะ ตอนนั้นกูมายืนเลย
ตัวข้างบน ตัวหินตัวหิน เฮียคือกูตาย เกาะกูแตกเลยวะพี่
ดาวดาวดาว เรื่องดาว
เฮ้ย
นี่
เรียนนะเรียนเท่ากันเรียนเท่ากัน เรียนเท่ากันอีก
เอาไหมนี่นะ
ไปดัน ไปชุบตู้ม่วงข้างล่างก็ได้ฮะ
อย่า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 พาไปอย่าพาไปนี่โต
พอแม่ตัวเองนะ เฮ้ยลงมาทางละท้ายพี่พี่ลงมาพี่ ลง
เรียนเรียนน้ำเขาหู
เออลงไปไปเข้ากระดักนั่นแหละอ้อมไป ลงมาพี่
ไปตรงนั้น
อ้อมพี่ เอออ้อมไปพูดแหละ
มันมาเลยเด้อจู
ยิงใต้เด้อยิงเขาไม่กี่จ้ะอยู่คนเดียวจะดุยิง โต้ทัน
นี่ ต้องโต้เทิงตัวหนึ่ง ได้บ่เหี้ย ไปอยู่ที่ใช่อันนี้ จ้อมนี่เป็นได้ อืมกูอยู่กับเทิงไม่ได้จะมาตกมามึง
ข้างบนเมื่อกี้
ไปตรงนั้น
จักเลย กี่ก็
อ้าว
ฮ่าฮ่า จะขี่ใช่ได้ เครื่อง
เช่าพวก
ล่าม
ไอ้ล่าม
ไม่ใช่ โอ้มันลงมาเลย เออมันอยู่ในหันวะ
ไปเก็บของโต๊ะมาประมาณ
เว้ยกูขึ้นมายังเด็ก
Double kill.
เน็ตเน็ต อืม
ไปไปไปเขาวงเขาวงเขาวงไปเลย
เน็ตบ่ได้เนี่ยมันเลอะเลยนี่ เออแห้งเลย อ่า บวกอยู่ดอก
มันก็บอกแล้ว ลงมา ไม่เท่าไร
บ่ได้
อะไรอ้วนเลย
โอ้ วันก็คือเด้งก็หกสิบ ลบช่อง กินร้อยป้อย มีโต้ใช้มือมึงฮะ อยู่เทิงอีกอยู่เทิงก็มีมึงอีก มันอยู่เทิงพุ่นน่ะนี่ฮะ
เออไปไปยิง
อายขึ้นเด้
เนาะ
อันที่อายขึ้นนะนี่
ฮะ
อันที่อายขึ้นมัน เอากูบอกมึงไปผิดประการบ่แม่น อายขึ้นอะเด้อันที่อายขึ้น ลงหลุมเลยลงหลุมเลย
ตาลายว่ะแน่มเห็นคนว่ะ มันเขาเล่นช่องช่องมึง
อย่าลืมเด้อน้ำมันนะฮะ น้ำเฮาให้เจ้า น้ำเฮาให้เจ้าฮะ
ไปมันบ่เห็นหน่อยเจ๊เขาโอ้ เออลงพี่เลย ลงเลยลงเลย อ่าแค่นี้แหละ สบาย เออนี่แหละนี่ก็ได้ อืม เป็นเด่นเท่าไร อยู่บ้านเจ็บนะโดนได้อยู่บ้าน อืม
สิปิดกัน อ้าวปิดใหม่
Wipe out.
อืม ยังสี่ตัวอันยังสามตัวที่หนึ่งเลย
อืม
แกว่งปิดไม้ยังวะ
กินลำโพงบ่
ปิดหมดโลกเพียงแต่ มันก็บ่ดัง กูได้ช่องคิวบ่อยู่แล้ว
ไม่
ว่าไปฉุบได้เนาะในตู้หมวกเนาะ
ก็จะบ่ฝึกลงมาเนาะ
เออ เอ้ากูยังตัวเดียวเลยหมอก็ยังตัวเดียวกูไปฉุบหมู่สี่ตัว ได้ที่หนึ่งเลย <laughs> อ่ะ ยังช่องตู้ได้นี่ ถ้าเราไปฉุบเราไปฉุบด้วยคักเลยเลยนี่
คนละตี้เลยคนละตี้
เออ
มือน้ำนั่นทำ
อยู่หลุมบนเด้ๆๆบ่ตีเดียวกันนั่นแหละ ตีเดียวกัน นี่ มันหาเลยเห็นบ่อันนี้ โอ้นั่นมันหาเลย อันนี้ มันฉุบกันแล้วนี่ฮะ ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย สวย อืม มันฉุบกันแล้วแน่นอน เอา เดี๋ยวมาละ ไปฉุบเลย มันลงหลุมแล้ว มันลงหลุมแล้ว โอ้ยบักเหียนเหียน แล้วฉุบเหมือนออกไม่พูด ลงไปนำเขาลงไปนำเลย นี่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  นี่นี่อยู่นี่นี่ฮะ อ๋อ บวกกันแล้วนะ มันดิ มันก็ดีอ่ะฮะ
ช่วยด้วย
มันอยู่เทิงดู โอ้ยดักมาเลยนี่
กิลคูลดาวน์อยู่
ดักมาเลยนี่แล้ววงอยู่นี่นี่ เดี๋ยวดิ เออ บวกเลยที่นี่ โอ้โห โอ้ยบวกเจ้าเก่า
Good. The Yagami's name will live onward.
โทรศัพท์กูฮ้อนเลยเชียว